มองไปทางด้านล่างเนี่ยนะครับกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วก็จะ ยาวเลยนะครับไม่ทันใดที่ได้ชมกันแต่เมื่อคืนนี้
ก็จะมีการแสดง
อ๋อวันนี้เป็นกุ้งสุทธิราช
ด้านหลัง
ของรางวัลพิเศษขนาดใหญ่ขึ้นมาก็คือ
อ้าวมีสอยดาวด้วย
ห้าสิบห้านิ้วค่ะ
โอ้โห ใจเลย
คนที่นี่มากับดวงจริง
ๆตอนนี้เรากำลังมีซีเกมนะ ว่าไปนะอ้าว
เหมือนเรารับมอบเลยเนาะเราถ่ายรูปสักหนึ่งทีไหม
นะครับไม่ใช่ของเรานะ
เอา
ทำไมเราไม่ซื้อหวยถูกแบบนี้ ขอเจ้าที่ยกยกทีวีลงด้วยนะครับ เราคาดว่า
ของรางวัล
ทั้งหมดจะออกเร็วมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่อของ รางวัลที่หนึ่งของเราไป นะครับยกไหวไหมครับ
ไม่ได้มาเดี่ยวนะพี่โอ๋ก็มาคู่ของรางวัลคู่ มีอะไรบ้างคะ
มากับแฟน
ไม่ได้ของรางวัลมากับแฟน
ตู้เย็นพัดลมทีวีก็ยังไม่ออนพัดลมหนึ่งเครื่องได้แก่คุณสร้อยฟ้าแสงเพชรนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เป็นต้นไปครับพี่น้องครับ
ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้มรดกอันทรงคุณค่าของแผ่นดินภูมิปัญญาแห่งวัฒนหลานคนรุ่นใหม่ทุ่มเทและสืบสานเพื่ออนุรักษ์นาฏดนตรีการแสดงลิเกไทยให้อยู่คู่คนไทยตราบนานเท่านานสืบลูกชั่วหลาน กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยสไตล์คอนเสิร์ตสร้างสรรค์ชัยนรงค์วงศ์เทวันกุ้งสุธิราชและวิรดาวงศ์เทวันณวินาทีนี้เป็นต้นไปขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุขและความบันเทิงด้านหน้าเวทีกับความทันสมัยไฮเทคตื่นตาตื่นใจกับฉากไฟแสงสีเสียงระบบดิจิตอลเวทีสวยงามตระการตาคุ้มค่าแห่งการรอคอย กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยสไตล์คอนเสิร์ตนำทีมงานโดยทวีปชัยนรงค์วงศ์เทวันกุ้งสุธิราชและวิรดาวงศ์เทวันเชิญท่านพบและสัมผัสได้ณบัดนี้ครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้
ส่วนซิงเกิลคอนเสิร์ตจากที่นามของกุ้งสุธิราชวิรดา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สาวจากชลบุรีนะครับ เชื่อ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเพลงกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันสักหนึ่งครั้งครับทุกคนที่เคารพรัก ไปที่ไหนเราก็ไปกันแบบนี้
เรียนเรไร ถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว่าเว ถ้าเธอโอเค เรียมเรไร นางฟ้านี่จริงๆมาเจอผู้หญิงอย่างเธอ งามจนฉันเพ้อ ละเมอถึงเธอทุกคืน
ขอเสียงกับคุณกุ้งสุธิราชครับ
พอผู้สวยว่า เหมือนน้ำตาที่มองออกเธอจะนั่งจะเดินจะยืน ก็ดูสวยขึ้นไม่มีลดลงสวัสดีครับขอเสียงกันหน่อยแล้วดูร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับผมใครเห็นเป็นลมกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย เรียมไม่ไรถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว่าเว ถ้าเธอโอเค เรียมไม่ไร ใส่ยีแล้วก็ดูเข้าทีแต่ขาสั้นแล้วก็ดีเข้าตาไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวย
ไม่เตะไม่เตะ ขอโทษขอโทษไม่เตะไม่เตะ มวยสากล